อ่ะตอนนี้เราจะไปดูตลาดนะฮะ โอ้ตลาดใหญ่เหมือนกันนะในงานเนี้ย
เพิ่งเพิ่งตั้งเพิ่งตั้ง
อ๋อเพิ่งตั้งเนาะ
กำลังตั้งเสร็จแล้ว
เนี่ย
ยังไม่เสร็จยังไม่บางร้านก็ยังไม่เสร็จ
วันนี้ไม่ต้องห่วงเรื่องที่ยืนนะฮะลานกว้างมาก
มีที่ยืนเสมอครับ
<laughs> รับรองรองรับคนได้เป็นพันสองพันเลยนะพี่เนาะเวทีเนี้ย
โอ้ ถ้าถ้าถ้าเต็มก็สามพันได้
เออ เออ
ล้นเข้าไปนู่นเนี่ย
เออ อันนี้จะเป็น
ได้ตรงนู้นแต่ตรงนู้นเขาไม่ได้เช่าไว้เมื่อกี้
โอ้งานเขามาขายงานนี้โดยเฉพาะเนี่ย ของกินของใช้
นี่มันเป็นตลาดนัดอยู่แล้วนะ
อ๋อเหรอ
ฮะ
<laughs> อ๋อเป็นตลาดนัดอยู่แล้ว
มันเป็นตลาดนัดอยู่แล้ว
อ๋อไม่ใช่เขามาขายงานโตโยต้านะ
ตรงนี้มันเป็นตลาดนัดอยู่แล้ว
อ๋อ
มีห้องน้ำด้วยนะ
อ๋อ เนี่ยครับมาดู
มีมีมีของชอบของมานาด้วยครับวันนี้ครับ
อ๋อมี
ก๋วยเตี๋ยวเป็ดนะครับ
อ๋อผมชอบกินไก่ครับพี่ไก่ทอด
อ๋อ
พี่ชอบกินเป็ดเหรอฮะ
อ่า เห็นมานาชอบกินเป็ด
อ๋อ กินได้หมดเลยพี่
อ๋อพี่
ขอให้มีคนเลี้ยงฮะ
แต่พี่เกียงชอบกินไก่
อ๋อพี่ชอบกินไก่นะ
อ่ากินไก่ที่มันแบบ
โดยเฉพาะไก่วัดเลยพี่
ไก่แบบหลงๆหน่อย
อ๋อไก่หลง <laughs>
ๆเร็วๆ
อ๋อนี่ฮะตลาดกำลังเปิดเนี่ย
อ๋อนี่นี่อ๋อเพิ่งเพิ่งจะตั้ง
สี่โมงกำลังตั้งนะฮะ
แซ่บนัวนี่นี่ไก่ทอดเกาหลี
เออ อืม
อ๋อนี่มีคนละครึ่งเลยนะเนี่ยด้านนี้
อ๋อมีคนละครึ่งด้วย
โอ้โหถ้ามีคนละครึ่งเนี่ยหูพึ่งเลย
โอ้ของผมหมดแล้วนะหู
หมดแล้ว
เออใช้หมดแล้วพี่คนละครึ่งหมดไวไว ใช้เป็นด้วย
ดีก็ดีดีก็ไม่มีหน่อยเนี่ย
เออแต่ก็ดีนะ
ประหยัดมันก็จะประหยัดเงินเราได้นะ
เออ ซื้อได้เยอะอยู่นะ
เห็นเห็นดูที่เดินมามีอยู่แถวเดียวเนี่ย
อ๋อ
จริงๆมีแถวนู้นอีกนะนี่
อ๋อค่ะ
ไม่เห็นไม่เห็น
กำลังมาตั้งตลาดเนาะ
แถวข้างหลังนี่ไม่ไม่ไม่ได้มีขายใช่ไหม
อืม
ไม่มีแค่แถวนี้
อ๋อมีแถวเดียว
อ๋อ
ดื่มกาแฟหรือยังครับคุณมานาและคุณเกรียง ยังครับผม รอพี่อยู่ครับพี่เสกสรร
ฮะ อ๋อเสกสรรเหรอ
เออ
ผัดกะเพรามีข้าวผัดกะเพรา
อ๋อ กับข้าวก็มีกล่องละยี่สิบห้าบาท
เมื่อกี้พี่พี่เก่งเล้งไอ้อะไรเคบับไปนะเคบับ
อ๋อเคบับ อ๋อไม่ไม่มีข้าวโพดคั่วเลยฮะที่ที่นี่
หาหาไม่มีหา
ไม่มีเนาะ
ไม่มีนี่ไม่มี
อ่าพี่เกียงพามาเลาะ อ้าวใครมาเที่ยวงานโตโยต้าก็แวะมาซื้อของที่ตลาดได้นะ
วันวันนี้อดกินข้าวโพดคั่วครับ
อ๋อ
มีเนี่ยมีมีแต่แห้วนี่แห้ว
แห้วกินแห้วได้นะ
แห้วสมหวังสมหวัง
อ๋อสมหวัง
ถ้าพูดแห้วนี่มันดูแห้วต้องพูดสมืหวังสมหวัง
อ ม ครับผม
นี่นี่ไงเมื่อกี้เลงไอ้นี่ไว้เนี่ยเลงไว้แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวกลับมา
อ๋อเล็งไว้แล้วมันยังไม่สุก
เนี่ยมีคนละครึ่งด้วยไงเนี่ย
อ๋อมีคนละครึ่งด้วย
สุกแล้วเนี่ยสุกแล้วคือหั่นได้เลยเนี่ยใช่ไหม
อ๋อ อ๋อ ครับผมงั้นพี่ก็ให้เขาหั่นเลยสิ
เดี๋ยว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 
เอาค่อยมาเอาเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูดูดูก่อน
อ๋อดูตังก่อน
อ่าเพราะว่าเราไม่ได้ยังไม่ได้เติมเข้าไปยังไม่ครบใช่ไหม
เออ เออดูตังก่อนนะพี่ เอ้ยใครจะเลี้ยงเคบับเนาะนี่ผมก็อยากกินอยู่นะฮะ
กินไก่นะกินไก่ โอ้ ไก่ไก่
โอ้เป็นยังไงบ้างพี่
นี่นู่นนู่นก๋วยเตี๋ยวเป็ดที่ชอบของชอบนะ
โอ้อยู่ตรงโน้น
<laughs> เขียนว่าเป็ดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋ออยู่ตรงโน้นก๋วยเตี๋ยว เป็ดนะฮะ อ๋อมีขนมครกชาววังด้วยนะครับ
นมครกชาววังนี่นี่นมครกชาววัง
นะแม่ค้ายิ้มมาแต่ไกลครับขนมครกชาววังนะครับ <laughs> กำลังตั้งร้านอยู่นะครับ
อยู่แถวๆนี้วันเนี้ย <laughs> ฮะ อ๋อจะล้าเก่าอ๋อ
อืม
เข้ามาที่เป๋าตังค์แล้วตรงไหนต่อกันเนี่ย
จะเติมตังค์เหรอพี่ กดตัวนี้
ไม่จะจะดูจะดูว่าเหลือเท่าไหร่เหลืออ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเติมเข้าไปสัก
P Wallet เติมตังค์ก่อนเนาะ
ไว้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 ซื้ออะไรกินของไอ้คนละครึ่งนะ
อ่าครับผม คนละครึ่งเหลือเท่าไหร่อ่ะคุณพี่
คนละครึ่งที่ยังยังเหลืออยู่ งวดแรกนี่ยังเหลืออยู่เจ็ดร้อยกว่าบาท
โอ้ยังไม่หมดเลยนะ
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราเติมเข้าไป
ครับสถานที่กว้างมาก
ซื้อซื้ออะไรกินแบบรองท้องไปเรื่อย
อืม อืม อ่ะตอนนี้กำลังเติมตังค์นะฮะ
เติมตังค์นะครับเติมตังค์
โอ้ นี่ครับบรรยากาศตลาดนะครับมีทุกวันที่นี่นะ ตลาดเล็กๆนะครับ ตรงสามแยกไฟแดง อำเภอ เลาขวัญนะครับ ใครที่มาชมคอนเสิร์ตก็แวะมาอุดหนุนกันได้นะ อันนี้กำลังเติมอยู่
อ่าเติมตังค์แล้วเนี่ย เติมตังค์แล้วเดี๋ยวใช้สองใช้ใช้คนละครึ่ง
เติมตังค์แล้วเนาะ ใช้คนละครึ่ง
ใช้คนละครึ่งนะครับอ่าใช้คนละครึ่งซื้ออะไรกินกินอะไรดี
อ่า
<laughs> แบบไอ้เนี่ยไก่เมื่อกี้ไหมไก่เคไก่เคบับไหม สองชุดเนี่ยสองชุดคนละชุดเนี่ย
โอ้ขอบพระคุณครับ
เนี่ยเนี่ยคนละชุด
โอ้ในที่สุดก็มีคนเลี้ยงเคบับผมแล้วนะฮะ
มาแล้วมาแล้วเติมตังค์ ไก่เนื้อก็มีนะเนี่ยเนื้อก็มี
อ๋อ
เนื้อป่ะเนื้อ
เออเนื้อครับเนื้อ
เออเอาเอาเนี้ย อันนี้เอาเอาเอาไก่ไก่ใหญ่เนื้อใหญ่ได้ครับผมนะ เคเคบับใช่ไหมใช่ครับ เคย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 กินอร่อยดีนะ
อืม
มันจะมีผักมีอะไรด้วยผักสด
หอม อ๋อมีผักด้วย อ๋อ
เดี๋ยวจ่ายคนละครึ่ง
อารมณ์คล้ายๆกับอ่าอะไรนะโรตีป่ะโรตีสายไหมป่ะเนี่ย
อันนี้มันจะเป็นแบบคล้ายๆข้าวไอ้แป้งข้าวสาลีหรือไงแป้งแป้งสาลีใช่ไหม
อ๋อ ครับผม
แต่มันจะมีเนื้อมีเนื้อเป็นเนื้อเป็นเนื้อไก่เนื้อไก่ มันจะไม่ค่อยไม่ค่อยมีมัน
ครับผม
เคยเคยซื้อทางเอ๊ะมากินแล้วอร่อย
ครับผม เอาพี่เกียงพามาลอดตลาดนะครับ
แต่
แวะซื้อเคบับอยู่
แต่พี่เกียงก็ชอบกินเนื้อนะแต่ว่า ไม่ค่อยไม่ค่อยได้กินมานานแล้วเพราะที่บ้านที่บ้านเขาไม่กินก็เลยไม่ค่อย
อืม ก็เลยกินไก่แทน
ก็เลยกินไก่
อ๋อ
ชอบกินหมูกินเนื้อกินกินได้หมดอะ งูยังเคยกินเลยงูแต่ว่า
อ๋อ
เมื่อก่อนอยู่ป่ากินงูไง
ครับ
กินหมดแล้วครับ ลาบงูโอ้โห เจอพวกหลอกเอาตุ๊กแกมามาทำลาบให้กินนะโอ้โห
อร่อยเลยใช่ไหมอร่อยไหม
อร่อย
เออ
พอกินเสร็จแล้วถึงจะบอก ได้อยู่ในป่าก็หาอะไรกินเรื่อยๆกินทุกอย่าง
อ่ะนี่ครับ ข้างเวที วันนี้นะครับงานโตโยต้าก็มีของขายเยอะเลยนะครับ
ของขาย
เออ
เมื่อกี้เมื่อกี้มีนู่นอีกไอ้อะไรนั่นแหนมปลากายก็น่าอร่อยนะแหนมปลากาย แหนมปลากาย
นี่ฮะ
อ๋ออันนี้ส่วนประกอบมาใช่ไหมครับเนี่ย
อ๋ออ๋อพี่อ๋อ พี่เกียงจะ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 ไม่เอาเนื้อใช่ไหมเอาผักอย่างเดียว
อ๋อพี่เกียงเอาเอาเอาไก่ดิพี่เกียงเอาไก่
<laughs> อ๋อเหรอฮะผมคิดว่าพี่จะไม่กินไก่เนี่ย
แล้วแม่
อ๋อ
รุ่นนี้ถ้าไม่กินไก่ละแย่เลย
อ๋ออ๋อรอไก่อยู่รอไก่อยู่อ๋อ
เออรอไก่ ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเนื้อด้วยใช่ไหมมันเออ
อ๋ออ๋ออัน
อ๋อเนื้อเนื้อนั้นย่างแล้ว
อ๋อนี่เนื้อย่างอันนี้เนื้อเนื้อเออ
เนื้อ
อ๋อคิดว่าพี่จะเปลี่ยนใจกินแต่ผัก
แต่ถ้าพูดถึงกินกินผักอย่างเดียวมันจะสุขภาพดีกว่ากินเนื้อ
อ้าวนี่ครับบรรยากาศล่าสุดวันนี้
เพราะในคัมภีร์ในในคัมภีร์แดเนียลเขาบอกว่า กษัตริย์นะในรัฐอ่า เอาเอาอาหารมาให้แดเนียลกินนะ
ครับ
แต่แดเนียลแบบเลือกจะกินแต่ผัก
อืม
แต่ส่วนคนอื่นกินกินกินเนื้อ กินอย่าง แต่ผลออกมา
ครับผม
แดเนียลสุขภาพดี
อ่ะ ครับผม เอาบรรยากาศล่าสุดวันนี้ครับทุกคน
ใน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 
ขอบคุณสำหรับคลิปนี้